จากเรื่องจริงของเหตุการณ์นองเลือดในอัฟกานิสถาน ทหารกล้า ห้าสิบสี่ นาย ผู้ก่อการร้าย สี่ร้อย คน ภารกิจนี้ต้องรอด นี่คือความมัน The Outpost ฝ่ายุทธภูมิล้อมตาย ในปี สองพันหก กองทัพสหรัฐได้จัดตั้งด่านทางตอนเหนือของอัฟกานิสถาน เพื่อเสริมสร้างการต่อต้านการก่อการร้าย จุดมุ่งหมายเพื่อติดต่อคนในท้องที่ หยุดเส้นทางส่งอาวุธ และพวกนักรบตาลิบันที่จะมาจากปากีสถาน มีค่ายแห่งหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นที่คัมเดส มันถูกสร้างขึ้นในหมู่บ้านที่ห่างไกล และโอบล้อมไปด้วยเทือกเขาฮินดูกูช นักวิเคราะห์รายหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ค่ายแห่งนี้เป็นค่ายมรณะ ด้วยเหตุผลง่ายๆ ทุกคนที่อยู่ค่ายนี้จะตายกันทั้งหมด ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง โลมิชา เกลิกอส ซีซ่า ยังเกอร์ เคิร์ก ได้ถูกส่งตัวมาที่ค่ายคัมเดในช่วงกลางดึก หลังจากที่ฮอลงจอด ทั้งหมดก็ได้เดินไปทักทายเพื่อนๆที่อยู่ในค่าย ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปพักผ่อน พอเช้า ทหารที่มาประจำการใหม่ทั้งหมดก็ได้เดินออกมาสำรวจภายในค่าย หลังจากที่จาโรได้เห็นสภาพแวดล้อมที่เป็นที่ตั้ง ก็ถึงกับพูดออกมาว่านี่มันอะไรกันเนี่ยค่ายแห่งนี้ได้ตั้งอยู่ตรงกลาง และมีหุบเขาล้อมรอบ ซึ่งมันจะทำให้ถูกโจมตีได้ง่าย ที่จริงนะครับ พวกเขาควรจะตั้งค่ายเอาไว้บนยอดเขา ซึ่งมันจะเป็นตำแหน่งที่ได้เปรียบมากกว่า จาโรและคนอื่นๆยังคงเดินสำรวจไปเรื่อย จนได้เจอกับซาฮิผู้บัญชาการกองทัพแห่งอัฟกานิสถาน ที่นี่จะเรียกกลุ่มทหารอัฟกานิสถานว่า เอ เอ็น เอ ซึ่งสหรัฐได้จ้างมาเพื่อเสริมกำลังการป้องกันค่ายแห่งนี้ระหว่างนั้นตาลิบันก็ได้ยิงเข้ามาใส่กลุ่มทหารอเมริกา จากทางด้านสวนของโอลีฟ ทั้งกระสุนทั้งระเบิดนะครับดังสนั่นหวั่นไหว ทหารอเมริกาทุกคนได้ช่วยกันยิงตอบโต้กลับ วันแรกๆของทหารที่เพิ่งมาประจำการใหม่ก็เจองานยากซะแล้ว ผู้กองคิตติ้งได้สั่งให้ยิงปืนครกตอบโต้ จนสามารถจัดการกับพวกกลุ่มตาลิบันได้ แต่การถูกโจมตีในครั้งนี้ มันก็ทำให้เจคอบถูกยิงเข้าที่ใบหน้าได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะถูกส่งตัวไปรักษา เจคอบนะครับเขารอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ทุกคนที่เห็นก็คิดว่าเขาจะไม่รอดซะแล้วในช่วงเย็น ผู้กองคิตติ้งก็ได้เรียกฟอกเนอร์เข้ามาพบ และได้ตำหนิฟอกเนอร์นะครับที่ได้ใช้สารเสพติดอย่างกัญชาในค่าย ผู้กองบอกว่าค่ายแห่งนี้มีทหารอเมริกา ห้าสิบสี่ คน พวกเขาต้องพึ่งพากันและกัน เขาไม่อยากให้มีใครเมากัญชา และก็ทำให้คนอื่นตกอยู่ในอันตราย ที่จริงนะครับโทษของฟอกเนอร์ก็ถึงกับโดนไล่ออกจากการเป็นทหาร แต่ผู้กองเขาก็ยังให้โอกาส และทำโทษโดยการให้เฝ้าเวรยามในค่าย จนกว่าจะมีคำสั่งให้หยุดพักตัดมาอีกวัน ผู้กองคิตติ้งก็ได้เรียกทหารทุกคนเข้ามาประชุม และพูดถึงเรื่องที่ฐานถูกโจมตีอยู่บ่อยๆ ผู้กองมีแนวคิดที่จะประสานสัมพันธ์กับพวกชาวบ้าน โดยจะมีผู้นำอาวุโสของคนในหมู่บ้านเข้ามาร่วมเจรจาในครั้งนี้ด้วย ภารกิจในครั้งนี้ถือว่าอันตรายมาก อาจจะมีพวกกบฏคอยซุ่มรอโจมตี ในตอนที่ไปเจรจาในหมู่บ้านก็เป็นได้ แต่ถ้าพวกเขาเจรจาสำเร็จ มันก็จะทำให้ฐานปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นผู้กองคิตติ้งกับทหารบางส่วนก็ได้เดินทางมาที่หมู่บ้านเพื่อเจรจา โดยที่ผู้กองก็ได้อธิบายกับพวกผู้เฒ่านะครับว่า พวกเขาพยายามที่จะแยกกลุ่มตาลิบันออกจากพวกชาวบ้าน เพื่อไม่ให้ชาวบ้านได้รับอันตราย ผู้กองอยากจะให้พวกชาวบ้านนะครับวางอาวุธ โดยสัญญาว่าจะมอบเงินและโครงการดีๆนะครับเพื่อให้นำมาพัฒนาหมู่บ้าน การเจรจาเป็นไปได้ด้วยดี ผู้เฒ่าของหมู่บ้านรับข้อเสนอของผู้กอง และยอมมอบอาวุธให้กับทหารอเมริกา ภารกิจจบลงด้วยดี พอตกกลางคืนเหล่าทหารก็ได้พากันมานั่งฉลองนะครับให้กับความสำเร็จ พอเช้าของอีกวันทหารบางคนก็ได้มานั่งรอคิว ที่จะใช้โทรศัพท์ดาวเทียมโทรกลับบ้าน แต่ก็โดนกลุ่มตาลิบันนะครับโจมตีเข้ามาที่ฐานอีกครั้ง ทุกคนก็ได้ยิงตอบโต้กลับดูเหมือนว่าการถูกโจมตีมันจะเป็นเรื่องปกติของทหารอเมริกาที่อยู่ค่ายนี้ เวลาก็ได้ผ่านไป ผู้กองคิตติ้งนะครับก็ได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือ ให้นำรถบรรทุกกลับไปที่นาเล ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไร แต่ขับรถไปส่งคืนดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องง่าย แต่ที่จริงมันไม่ใช่ เนื่องจากสภาพถนนแถวนี้มันห่วย แถมยังแคบอีกต่างหาก คนที่ขับรถบรรทุกมาก่อนหน้านี้ก็เกือบตายเพราะตกเขา ถ้าจะต้องขับออกไป มันอันตรายกว่าพวกตาลิบันมาบุกซะอีก แต่เมื่อได้รับคำสั่งนะครับก็ต้องทำตาม ผู้กองคิตติ้งได้จัดกำลังบางส่วนออกไปทำภารกิจ โดยที่ผู้กองนะครับจะเป็นคนขับรถบรรทุกเองระยะทาง สิบสาม ไมล์ แต่เนื่องจากสภาพถนน พวกเขาอาจจะต้องใช้เวลาขับรถกันทั้งคืน รถบรรทุกคันที่ผู้กองขับก็จะมีจาโรและคาร์เตอร์นั่งไปด้วย พร้อมกับรถคุ้มกันด้านหน้าหนึ่งคัน และด้านหลังหนึ่งคัน ทั้งหมดได้เดินทางไปได้สักพัก ก็เหมือนจะเจออะไรบางอย่างขวางถนนอยู่ จาโรกับคาร์เตอร์จึงอาสาลงไปดู แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นมันก็เป็นแค่ซากไก่ธรรมดา จาโรจึงได้บอกให้ทุกคนเดินทางกันต่อ แต่พูดยังไม่ทันไร รถบรรทุกที่มีผู้กองคิตติ้งอยู่ก็ร่วงตกเขาและเกิดระเบิดขึ้น เป็นเหตุให้ผู้กองคิตติ้งนะครับเสียชีวิตทันที ไม่นานหลังจากผู้กองคิตติ้งตาย ก็มีผู้บังคับบัญชาคนใหม่ส่งมาทำหน้าที่แทน นั่นก็คือผู้กองยูเลสคัสหลังจากที่เขามาถึงก็ได้เดินสำรวจค่ายตามปกติ โดยเฉพาะจุดที่ใช้ฝึกทหาร เอ เอ็น เอ โดยมีลากิสเป็นครูฝึกคอยดูแลการฝึกของทหาร เอ เอ็น เอ อยู่ที่นี่ จาโรบอกนะครับว่าจุดที่สำคัญอีกจุดก็คือหลุมปืนครก เพราะมันเป็นสิ่งเดียวนะครับที่สามารถยิงไปถึงเนินเขาได้ ถ้าขาดมันก็ซวย หลังจากที่ผู้กองเดินสำรวจได้สักพักตาลิบันก็ได้ยิงเข้ามาใส่ฐานอีกครั้ง แต่ก็โดนปืนครกนะครับจัดการได้ตามเคย หลังจากที่ถูกโจมตี ผู้กองยูเลคัสก็ได้สั่งให้ทหารออกไปเดินลาดตระเวนรอบๆค่าย โดยจาโรได้มองจากเนินลงไปที่ค่าย ที่นั่นนะครับเป็นเหมือนทุ่งสังหารที่พวกตาลิบันจะลงไปฆ่าทหารอเมริกา คาร์เตอร์ก็ได้ถามจาโรนะครับว่าถ้าคุณเป็นพวกตาลิบันจะทำยังไง ซึ่งจาโรเขาก็บอกว่าอย่างแรกจะต้องยิงถล่มทำลายฐานปืนครกทิ้งซะก่อน ตามด้วยยิงทำลายรถหุ้มเกราะฮัมวี่ โดยเฉพาะเอลลัสทูที่ทำหน้าที่ป้องกันปืนครก ตามด้วยเก็บคนส่งกระสุน เพื่อให้ทหารอเมริกาขาดกระสุน และยิงเครื่องปั่นไฟตัดการสื่อสารทั้งหมด แล้วค่อยเริ่มส่งคนลงไปบุก หลังจากนั้นทหารอเมริกาก็คง กันหมด เพื่อนๆทหารที่ได้ฟังนะครับก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกัน หลังจากกลับมาจากการลาดตระเวนกิจวัตรประจำวันของเหล่าทหารที่อยู่ในค่าย ก็จะมีการฝึกซ้อมร่างกายนะครับเพื่อให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา แต่ในระหว่างนั้นจ่าเคิร์กก็สังเกตเห็นหนุ่มชาวบ้านคนหนึ่งนะครับได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปภายในค่าย จึงได้พยายามที่จะไปจับตัว แต่หนุ่มคนนั้นก็พยายามที่จะวิ่งหนีเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้น พวกเขาคิดว่าน่าจะเป็นพวกผู้เฒ่าในหมู่บ้านนะครับจ้างมาให้ถ่ายรูปและก็คงเอาไปให้พวกตาลิบัน ผู้กองยูเรคัสนะครับจึงมีการเรียกผู้เฒ่าของหมู่บ้านเข้ามาร่วมประชุมอีกครั้ง โดยผู้กองนะครับได้ถามว่าใครเป็นคนจ้างให้มีคนมาถ่ายรูปภายในค่าย แต่ก็ไม่มีใครยอมรับ บอกแค่ว่าทุกคนเป็นคนดี ผู้กองจึงจำเป็นที่ต้องควบคุมตัวชายหนุ่มคนที่มาแอบถ่ายรูปเอาไว้เพื่อสอบสวน และจะยังไม่จ่ายเงินส่วนที่ผู้กองคิตติ้งเคยตกลงเอาไว้ก่อนหน้านี้ จนกว่าจะหาข้อสรุปได้ ดูเหมือนว่าพวกผู้เฒ่าจะไม่ค่อยพอใจกันสักเท่าไหร่ หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป เหมือนอย่างเช่นวันนี้นะครับผู้กองยูเลคัสก็ได้จัดทีมออกเดินลาดตระเวน โดยที่เขานะครับเป็นคนนำทีมเอง ทั้งหมดนะครับได้เดินสำรวจจนมาถึงสะพาน แต่เนื่องจากสะพานมันเก่าและไม่น่าแข็งแรง จึงต้องทยอยกันข้าม จาโรได้ให้เคิร์กกับคาร์เตอร์นะครับข้ามไปสำรวจก่อน และดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไร ผู้กองยูเรสคัสและยังเกอร์นะครับจึงได้ข้ามตามไป แต่ก็เดินไปได้แค่ครึ่งสะพาน ก็เกิดระเบิดขึ้นตรงที่ผู้กองอยู่พอดี ผู้กองโดนระเบิดเข้าเต็มๆ จนกระเด็นตกจากสะพานทันที ส่วนยังเกอร์ที่อยู่ใกล้ผู้กองที่สุดก็โดนแรงระเบิดนะครับจนทำให้ล้มลง แต่โชคดีนะครับที่เขาไม่เป็นอะไรมาก คนอื่นๆที่เห็นนะครับก็รีบพากันลงไปช่วยผู้กอง จาโรก็ได้เดินเข้ามาดูอาการยังเกอร์นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนว่ายังเกอร์เขาจะช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา เขาเห็นผู้กองนะครับโดนระเบิดจนเลือดกระจายต่อหน้าต่อตาเขาเลย หลังจากที่กลับมาถึงค่ายยังเกอร์นะครับเขาก็ดูหลอนๆไปเลย คอยพูดแต่เรื่องที่ผู้กองยูเลสคัสนะครับโดนระเบิด เนื่องจากยังเกอร์สภาพไม่พร้อมรบ เขาจึงถูกส่งตัวกลับไปพร้อมกับฮอที่จะมารับศพผู้กอง รวมทั้งมีผู้บัญชาการคนใหม่มาประจำการที่คัมเบสแทน ซึ่งนั่นก็คือผู้กองโบวาซึ่งผู้กองก็บอกว่าเพิ่งมีคำสั่งออกมาว่าค่ายแห่งนี้จะถูกปิดในวันที่ หก เดือนกรกฎาคม หลังจากนั้นก็ได้บอกให้ทุกคนแยกย้ายไปนอน เตรียมพร้อมทำภารกิจก่อนปิดค่าย หลังจากวันนั้นทุกคนก็ทำหน้าที่กันตามปกติจนถูกกลุ่มตาลิบันนะครับยิงเข้ามาใส่อีกครั้ง จาโรได้วิทยุไปขอให้ยิงปืนครกจัดการ แต่ผู้กองโบวาร์นะครับก็กลับไม่ยอมยิง และถามว่าสามารถระบุเป้าหมายได้ไหมศัตรูใช้อาวุธอะไร จนทำให้จาโรนะครับถึงกับหัวเสียกันเลยทีเดียว พวกเขากำลังโดนกระหน่ำยิงอย่างหนักอยู่ ยังจะมาถามรายละเอียดปลีกย่อยกันอีก แต่สุดท้ายนะครับปืนครกก็ถูกอนุมัติให้ยิง และจัดการพวกตาลิบันได้แต่จาโรก็ถูกเรียกเข้ามาปรับทัศนคติที่พูดน้ำเสียงไม่ดีกับผู้บังคับบัญชา แถมผู้กองโบวาร์ยังบอกข่าวร้ายกับทุกคนว่าค่ายแห่งนี้จะถูกเรื่องการปิดออกไป น่าจะเป็นช่วงเดือนตุลาคมแทน เวลายังคงผ่านไปเรื่อยๆ ระหว่างช่วงพักกลางวัน คาร์เตอร์ก็ได้ขอคุยกับผู้หมวดบูเดมันในเรื่องของผู้กองโบวาร์ว่าตอนนี้นะครับทุกคนดูเป็นกังวลในเรื่องนี้ ผู้กองนะครับไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ เขาแสดงออกว่ากลัวอย่างชัดเจน ไม่ยอมออกจากศูนย์สั่งการ จะออกไปนอกห้องก็เฉพาะตอนปวด แถมตอนไปนะครับยังต้องให้มีคนไปส่ง ขนาดปวดฉี่ยังต้องฉี่ใส่ขวด และให้คนอื่นเดินออกไปทิ้งให้ แต่ผู้หมวดบุนเดอร์มันก็บอกนะครับว่า ผู้กองเขาเห็นการตายมาเยอะ เขาสู้มาหลายศึก ถึงเขาจะทำตัวแปลกๆไปบ้าง แต่เขาก็กล้าพอที่จะมาที่นี่ ทุกคนนะครับควรที่จะทำตามคำสั่ง อย่ามัวคิดสงสัยอะไร ก่อนที่จะบอกให้คาร์เตอร์นะครับออกไปทำหน้าที่ของตัวเอง พอตกกลางคืน ตาลิบันก็ได้ยิงปืนคกเข้ามาใส่ที่ค่าย แต่ทหารอเมริกานะครับก็สามารถยิงสวนกลับไปจัดการได้ พอเช้าที่ศูนย์สั่งการ ผู้กองก็เรียกทุกคนเข้ามาคุย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกศัตรูนะครับมันสามารถยิงปืนคกเข้ามาในตอนกลางคืนได้ แสดงว่าพวกตาลิบันนะครับต้องมีกล้องมองกลางคืน ที่น่าสงสัยก็คือใครเป็นคนจัดหาให้พวกนั้น ระหว่างที่กำลังเครียดกันอยู่ ผู้กองก็ได้รับรายงานมาว่ามีพวกผู้เฒ่านะครับมารอที่หน้าค่าย โดยพวกผู้เฒ่าได้โทษทหารอเมริกาว่าเป็นคนฆ่าลูกสาวของพวกเขา โดยลูกสาวของเขานะครับโดนระเบิดจากปืนคกที่พวกทหารอเมริกายิงใส่ไปเมื่อคืน ซึ่งพวกผู้เฒ่านะครับก็ได้เอาศพมายืนยันด้วย แต่ดูจากสภาพศพก็น่าจะตายมาหลายวันแล้ว ไม่น่าจะใช่ฝีมือของทหารอเมริกาเมื่อคืน พวกผู้เฒ่านะครับคงอยากจะได้เงินชดเชยมากกว่า จึงได้เอาศพเด็กจากไหนไม่รู้นะครับมาขึ้นเงิน ซึ่งผู้กองโบวาสก็ยอมจ่ายไปเพื่อตัดปัญหา ระหว่างนั้นก็มีหมาที่พวกทหารได้เลี้ยงไว้ในค่าย วิ่งเข้ามากัดมือของผู้เฒ่าคนหนึ่งจนเป็นแผล ผู้เฒ่าคนนั้นนะครับจึงต้องการที่จะให้ฆ่าหมาตัวนั้นทิ้งนะครับเพื่อเป็นการแก้แค้น ซึ่งผู้กองก็ขี้เกียจที่จะพูดเยอะ เลยยิงหมาตัวนั้นนะครับเพื่อตัดปัญหาสกูซ่าที่เห็นนะครับก็ถึงพูดขึ้นมาว่านี่มันอะไรกันเนี่ยหลังจากนั้นผู้กองโบวัตก็ได้มาบอกกับทุกคนนะครับว่าเขาปลดประจำการแล้ว อีกไม่กี่วันเครื่องบินจะมารับเขากลับ และผู้กองสโตนี่พาสติสจะมาคุมที่นี่แทนภายในอีกสองอาทิตย์ และจะจัดการปิดค่ายภายในวันที่ หก ตุลาคม โดยผู้กองได้ให้ผู้หมวดบูเดอร์มันเป็นคนคุมที่นี่แทนไปก่อน หมวดบุนเดอร์มันก็ได้บอกกับทุกคนนะครับว่าถ้าจะมีการปิดที่นี่จริง ต้องห้ามให้พวกตาลิบันรู้เรื่องนี้เด็ดขาดห้ามคุยผ่านสกายวิทยุ อีเมล หรือทุกอย่าง ไม่งั้นนะครับโดนเล่นงานแน่ ภารกิจต่อจากนี้ไปก็คือเอาตัวรอด อยู่ที่ค่ายเหล่าทหารก็พอที่จะมีโอกาสที่จะโทรไปคุยกับคนที่บ้านอยู่บ้าง ถึงจะโทรได้คนละไม่กี่นาทีก็ตาม อย่างน้อยมันก็ทำให้พวกเขาหายคิดถึงคนที่รอพวกเขาอยู่ทางบ้านบ้าง ในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันเก้า เวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาที ในช่วงเช้าในขณะที่พวกเขากำลังเปลี่ยนเวรยาม โมฮัมหมัดก็ได้วิ่งเข้ามาที่ค่ายอย่างหน้าตาตื่น พร้อมกับตะโกนบอกว่าพวกตาลิบันกำลังจะมาบุก แต่พวกทหารก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ เพราะโมฮัมหมัดนะครับได้พูดแบบนี้มาหลายอาทิตย์แล้ว แต่ก็ไม่เคยมีใครมา จาราสันนะครับได้ส่องกล้องดูตามปกติ แต่ก็ต้องตกใจ เพราะมีกลุ่มตาลิบันจำนวนหลายร้อยคนนะครับกำลังล้อมค่ายเอาไว้ หลังจากนั้นตาลิบันก็ได้ยิงปืนพกเข้ามาใส่ก่อนเลย และตามด้วยกระสุนจำนวนมากนะครับยิงเข้ามาใส่ในค่าย ลาสันก็โดนยิงเข้าที่หัวเต็มๆ แต่โชคดีกระสุนเจาะหมวกไม่เข้า จึงทำให้เขารอดมาได้ ตอนนี้สถานการณ์ก็แย่ลงเรื่อยๆ พวกตาลิบันได้ยิงถล่มหลุมปืนคก จนไม่สามารถยิงตอบโต้กลับได้ ทอปสันก็ได้พยายามที่จะออกไปยิงปืนคก แต่สุดท้ายก็โดนยิงนะครับ และเขาก็ไม่รอด ผู้หมวดบูเดอร์มันก็ได้ติดต่อทางศูนย์เพื่อให้ส่งหน่วยสนับสนุนทางอากาศมาจัดการแต่เนื่องจากสภาพอากาศทางศูนย์จึงแจ้งกลับมาว่าอาจจะใช้เวลาถึง สอง ชั่วโมงนะครับถึงจะส่งอาปาเช่บินมาช่วยได้ ส่วนทางด้านทหาร เอ เอ็น เอ ที่ได้จ้างมาช่วยปกป้องฐาน เมื่อเห็นพวกตาลิบันนะครับบุกเข้ามาเยอะ ก็ได้พากันวิ่งหนีทำให้ตอนนี้ด้านหน้าของค่ายไม่มีการป้องกันแล้ว ทหารอเมริกาได้แบ่งคนไปที่เอลรัสวันและเอลรัสทูเพื่อยิงสกัดพวกตาลิบันไม่ให้เข้ามา แต่พวกตาลิบันมันก็มีกันเยอะ กระสุนก็จะหมด ทั้งสองจุดจึงได้วิทยุไปขอกระสุนมาเติมด่วน แต่จะเอากระสุนมาเติมมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะพวกตาลิบันก็กำลังเล็งคนส่งกระสุนอยู่เหมือนกัน เพื่อที่จะตัดกำลังของพวกทหารอเมริกา ส่วนทางด้านเคิร์กหลังจากที่ปืนครกไม่สามารถใช้งานได้ เขาก็เลยพยายามที่จะเอาจรวด อาร์ พี จี นะครับไปยิงถล่มพวกตาลิบัน แต่ก็ยังไม่ได้ยิงเลยครับ เขาก็ถูกยิงล้มลงซะก่อน ส่วนทางห้องพยาบาล หลังจากได้รับวิทยุแจ้งข่าวว่าเคิร์กโดนยิง ริเบิร์ตก็อาสาที่จะเอาเปลออกไปรับ ซึ่งเขาก็ต้องวิ่งฝ่าดงกระสุนดงระเบิดนะครับเพื่อไปให้ถึง เป็นฉากที่ทำออกมาได้ดี จนเหมือนเรานะครับเข้าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเลย และริเบิร์ตเขาก็สามารถเอาเปลไปรับเคิร์กมาที่ห้องพยาบาลได้สำเร็จ แต่อาการของเคิร์กนะครับก็หนักมาก ต้องถูกส่งตัวมารักษาด่วน แต่ตอนนี้ฮอก็ไม่สามารถมารับได้ ปัญหาหลักในตอนนี้ก็คือขาดกระสุน พวกเขาจึงจำเป็นต้องเอากระสุนนะครับไปเติมตามจุดต่างๆให้ได้ กริฟฟินได้รับหน้าที่ให้ไปซูล่า และอีกคนให้ไปส่งที่เอลรัสวัน ส่วนสกูซ่านะครับให้ไปที่เอลรัสทู แต่หลังจากที่ทุกคนวิ่งออกจากที่กำบังก็ถูกกระหน่ำยิงใส่อย่างหนัก สกูซ่านะครับที่ต้องเอากระสุนไปเติมที่เอลรัสทูก็โดนยิงเข้าที่คอล้มลงทันที เพื่อนๆก็พยายามที่จะลากตัวไปที่ห้องพยาบาล แต่สุดท้ายนะครับสกูซ่าเขาก็ไม่รอดตัดมาทางด้านเอลรัสวันและเอลรัสทูดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะโดนกระหน่ำยิงเข้ามาใส่อย่างหนัก จนทำให้ป้อมปืนพังเสียหายนะครับใช้งานไม่ได้ ตอนนี้ถึงจะมีกระสุนก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ทุกคนจึงต้องเข้ามาหลบในรถฮัมวี่หุ้มเกราะกันก่อน ส่วนคาร์เตอร์ที่เขาคอยทำหน้าที่เป็นคนเติมกระสุนให้กับทุกคนอยู่แล้ว เขาก็พยายามที่ไปหากระสุนนะครับมาเติมให้ทุกคน โดยที่เขาพยายามที่จะวิ่งไปที่เอลรัสทูที่ก่อนหน้านี้เคยวิทยุมาขอกระสุนคาร์เตอร์ต้องวิ่งหลบทั้งลูกปืนทั้งระเบิดเพื่อที่จะเอากระสุนไปให้ทุกคนให้ได้ และคาร์เตอร์ก็สามารถวิ่งมาถึงเอลรัสทูแต่เขาก็เพิ่งรู้นะครับว่าป้อมปืนใช้งานไม่ได้ คาร์เตอร์จึงต้องมาติดอยู่ในรถฮัมวี่กับทหารอีกสามคน และตอนนี้พวกเขาก็ออกจากรถไม่ได้เพราะพวกตาลิบันนะครับยิงเข้ามาใส่อย่างหนัก ส่วนทางด้านเอลรัสวัตก็มีทหารติดอยู่ในรถฮัมวี่เหมือนกัน จาโรได้วิทยุไปบอกเคลโกสที่ติดอยู่ในรถว่าเขาได้ตั้งปืนกลเอาไว้ และจะยิงคุ้มกันให้ และให้ทุกคนนะครับที่อยู่ในรถรีบวิ่งกลับมาที่ฐานให้ไว จาโรได้รัวปืนกลใส่พวกตาลิบันไม่ยั้งเพื่อที่จะยิงคุ้มกันให้เพื่อน แต่พวกตาลิบันก็ได้ยิง อาร์ พี จี สวนกลับมาใส่ โชคดีที่มีเครื่องปั่นไฟกั้นอยู่ แต่แรงระเบิดมันก็ทำให้จาโรนะครับกระเด็นไปไกลอยู่เหมือนกัน แถมยังได้รับบาดเจ็บที่แขนอีกต่างหากจาโรได้วิทยุไปบอกทหารที่อยู่ในเอลรัสวันว่าเขาขอโทษที่เขาทำไม่สำเร็จ พวกตาลิบันนะครับมีเยอะเกินไป ซึ่งทุกคนก็เข้าใจนะครับ แต่ตอนนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้ จึงต้องหลบอยู่ในรถเหมือนเดิมกันไปก่อน หลังจากนั้นโรก็ได้กลับมาตั้งหลักที่ฐาน และก็ได้รู้ว่าเคิร์กตอนนี้ตายแล้ว พร้อมกับเพื่อนทหารอีกสองคน ตอนนี้นะครับก็มีคนอาสาที่จะเอารถหุ้มเกราะอีกคันที่ยังพอใช้ได้ขับออกไปรับทหารที่อยู่ในรถฮัมวี่อีกคันที่ตรงเอลรัสทูแต่พวกเขาก็ขับออกไปได้แค่นิดเดียวกระโดดพวกตาลิบันนะครับกระหน่ำยิงเข้ามาใส่อย่างหนักทั้งกระสุนปืนทั้งระเบิดจนทำให้รถเสียหลักนะครับติดขอบทางขับไปที่เอลรัสทูไม่สำเร็จเมื่อไปที่เอลรัสทูไม่ได้ทหารทั้งสามคนนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาจากรถเพื่อที่จะวิ่งกลับไปที่ฐานแต่ระหว่างที่วิ่งออกมาจากรถกริฟฟินนะครับเขาก็โดนยิงและเขาก็ไม่รอดอีกคน ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกตาลิบันนะครับจะแอบฟังวิทยุสื่อสารของพวกทหารอเมริกาได้ทำให้รู้การเคลื่อนไหวของทุกคนไปหมดแถมตอนนี้พวกตาลิบันนะครับก็สามารถบุกเข้ามาที่ค่ายได้แล้ว ผู้กองคอติสก็ได้ติดต่อมาที่ฐานบอกว่าหน่วยตอบโต้เร่งด่วนเพิ่งลงจอดบนภูเขาและจะรีบลงมาช่วยให้เร็วที่สุดซึ่งหมวดเบอร์มันก็บอกว่าพวกเขาจะยื้อเวลาเอาไว้ให้ได้นานมากที่สุดระหว่างนั้นจาโรก็ได้เดินเข้ามาที่ห้องบัญชาการและบอกว่าจะต้องยึดค่ายคืนถ้ามัวแต่รอให้มีฮอมาช่วยก็คงไม่ทันการซึ่งก็มีคนแย้งนะครับว่าตอนนี้แทบจะไม่มีอาวุธเหลือพอที่จะให้สู้ได้แต่จาโรก็บอกว่าคลังกระสุนนะครับห่างออกไปแค่สี่สิบหลามันมีทุกอย่างให้ใช้สู้เริ่มจากตรงนั้นนะครับและค่อยๆปิดรอยรั่วที่พวกตาลิบันเข้ามาและถ้าสามารถยึดประตูด้านหน้าได้ก็จะได้ค่ายคืนและจาโรนะครับก็อาสาที่จะทำภารกิจนี้เองตัดมาทางด้านเอลรัสทูตอนนี้ทหารที่อยู่ในรถฮัมวี่ก็ไม่สามารถติดต่อฐานได้เนื่องจากพวกเขาได้เปลี่ยนช่องสัญญาณใหม่เพื่อไม่ให้พวกตาลิบันนะครับดักฟังได้เมื่อติดต่อฐานไม่ได้นะครับทหารที่อยู่ในรถฮัมวี่จึงได้ตัดสินใจที่จะออกมาจากรถฝ่าดงกระสุนนะครับเพื่อที่จะกลับไปที่ฐานรวมกับคนอื่นโดยที่คาร์เตอร์อาสาที่จะอยู่หลังสุดคอยยิงคุ้มกันให้กับทุกคนแต่หลังจากที่ออกจากรถได้ไม่นานพวกเขาก็ถูกกระหน่ำยิงเข้ามาใส่อย่างหนักเกลโกสมาตินและเมสพวกเขาก็ถูกยิงคาร์เตอร์และจีจึงจำเป็นต้องกลับไปหลบในรถเหมือนเดิม ตัดมาที่จาโรที่ตอนนี้ก็ได้เดินมาหาคนอื่นๆและขออาสาสมัครนะครับในการออกไปทำภารกิจเสี่ยงตายอีกครั้งหลังจากที่จาโรได้ทีมออกไปทำภารกิจพวกเขาก็รีบออกไปจัดการกับพวกตาลิบันทันทีตัดกลับมาทางด้านคาร์เตอร์กับจีอีกครั้งทั้งสองก็ได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วยเบสนะครับที่โดนยิงเขายังไม่ตายและพยายามที่จะคลานมาที่รถซึ่งคาร์เตอร์ก็บอกให้หลบหลังหินไปก่อนเดี๋ยวเขาจะหาทางออกไปช่วยเองแต่ถ้าออกไปจากรถนะครับก็อาจจะโดนยิงตายเพิ่มอีกคนแต่คาร์เตอร์ก็ปล่อยให้เพื่อนนอนอยู่แบบนั้นไม่ได้คาร์เตอร์จึงตัดสินใจที่จะออกไปช่วยโดยจีจะเป็นคนยิงคุ้มกันให้คาร์เตอร์สามารถไปถึงตัวเมสได้สำเร็จและพากลับมาที่รถแต่ดูเหมือนว่าเมสนั้นจะอาการสาหัสมากต้องถูกส่งตัวไปรักษาด่วนแต่ถ้าพวกเขาออกจากรถในตอนนี้ก็คงไม่มีใครรอดเหมือนกัน ส่วนทางด้านจาโรกับทีมของเขาก็สามารถเคลียร์พื้นที่จนมาถึงหน้าประตูได้สำเร็จภารกิจต่อไปของพวกเขาก็คือต้านพวกตาลิบันเอาไว้ไม่ให้เดินเข้ามาที่ค่ายได้แต่ดูเหมือนว่าพวกตาลิบันนะครับจะมีเยอะเอามากๆพวกเขาคงต้านเอาไว้ได้ไม่นานแต่ไม่นานหน่วยสนับสนุนทางอากาศของสหรัฐก็มาถึงและได้ยิงตอบโต้กลับใส่พวกตาลิบันไม่ยั้งแต่พวกตาลิบันนะครับก็ยังคงเหลืออีกเยอะจึงจำเป็นต้องรอเครื่องบินทิ้งระเบิดมาทิ้งปูพรมอีกครั้ง ตัดมาทางด้านคาร์เตอร์อีกครั้ง ตอนนี้นะครับเขาก็ดูอาการของเมสแล้ว หากไม่ถูกส่งไปรักษา เขาก็คงไม่รอดแน่ คาร์เตอร์จึงตัดสินใจนะครับออกจากรถเพื่อที่จะไปติดต่อให้คนมาช่วย หลังจากที่เขาออกจากรถไปได้สักพัก เขาก็เจอกับวิทยุสื่อสารนะครับที่ใช้งานได้ จึงได้กลับมาที่รถและให้จีนะครับเป็นคนติดต่อขอความช่วยเหลือ หลังจากที่ติดต่อฐานได้ หมวดบุนเดมันก็ตอบกลับมาว่า เครื่องบินทิ้งระเบิดกำลังมา เมื่อมีการทิ้งระเบิด ให้ใช้จังหวะนั้นครับหนีมาให้ได้ และไม่นานเครื่องบินทิ้งระเบิดก็ได้มาทิ้งปูพรมถล่มพวกตาลิบัน เสียงระเบิดนะครับดังสนั่นหวั่นไหว คาร์เตอร์กับจีจึงใช้จังหวะนี้นะครับแบกเมสกลับมาที่ฐานได้สำเร็จ แต่ดูเหมือนว่าเมสเขาจะเสียเลือดมาก และที่ฐานก็ไม่มีเลือดสำรองอยู่เลย ถ้าเขานะครับไม่ถูกส่งตัวไปรักษาภายในหนึ่งชั่วโมงก็คงไม่รอด หมอจึงตัดสินใจหาคนที่มีกรุ๊ปเลือดเดียวกับเมสเพื่อให้เลือดไปก่อน ถึงจะไม่ผ่านการตรวจก็ตาม ให้เลือดไป อย่างน้อยก็มีโอกาสรอดมากกว่า เวลา สิบแปดนาฬิกาผู้กองพอจิสนะครับก็ได้เดินทางมาถึง ผู้กองได้มองลงไปที่ค่าย สภาพตอนนี้พังยับเยินมาก ผู้กองได้สังเกตเห็นกลุ่มตาลิบันกลุ่มหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายกำลังพากันหนี จึงได้วิทยุไปบอกให้ฮอนะครับบินไปจัดการเพื่อจบเรื่องนี้ซะ หลังจากที่ผู้กองพอจิตเดินมาถึงค่ายหมวดบุญมันก็ได้มารายงาน และบอกว่ามีทหารบาดเจ็บทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นาย เสียชีวิต เจ็ด นาย และยังมีทหาร เอ เอ็น เอ หลายสิบนายที่บาดเจ็บ ผู้กองก็ชมหมวดบุญมันนะครับว่าบัญชาการได้ดีแล้ว และพรุ่งนี้จะระเบิดทำลายที่นี่ทิ้งทันที เมธที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ถูกส่งตัวไปรักษา ส่วนคนอื่นก็รอกันจนถึงเช้า เพื่อให้มีฮอมารับก่อนที่จะระเบิดค่ายทิ้ง แต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังเดินทางกลับบ้าน พวกเขาก็ได้รับข่าวร้าย เมธนะครับที่ถูกส่งตัวไปรักษาเมื่อคืน เขาไม่รอด จ่าสิบโทโจนาธานฮิลเหรียญซิลเวอร์สตาร์ จ่าสิบเอกแบรนด์ลาสัน เหรียญซิลเวอร์สตาร์ จ่าสิบตรีเชคคาวิล เหรียญกล้าหาญออสตาร์ จ่าสิบเอกจานิสลาคิส เหรียญเชิดชูเกียรติ พลทหารเอ็ดเวิร์ดฟอกเนอร์ เหรียญเพอร์เพิลฮาร์ต ร้อยเอกคริสโคโลวา เหรียญซิลเวอร์สตาร์ ร้อยเอกสโตนี่พอตติส เหรียญบราวน์สตาร์ จ่าสิบตรีครัสโลมิชา เหรียญกิตติยศ จ่าสิบเอกไทเอมคาร์เตอร์ เหรียญเชิดชูเกียรติ ผลการสอบสวนเรื่องการต่อสู้ที่ล้มเหลวของกองทัพในคัมเดสระบุว่าพอกองทัพไม่สามารถทำให้ฐานที่มั่นอยู่ในจุดที่สามารถป้องกันตัวเองได้ ผลของการสืบสวนยังแนะนำอีกว่าฐานที่มั่นที่ถูกโจมตีได้ง่าย ควรถูกปิดตัวลง ทหารกล้าในวันที่ สาม ตุลาคมในปี สองพันเก้า กองร้อยบาโว สามหกหนึ่ง กลายเป็นหน่วยที่ได้รับเหรียญกล้าหาญมากที่สุดในสงครามอัฟกานิสถาน เดเนียล ลูลิเก ได้รับเหรียญกล้าหาญบรอนซ์สตาร์ แอนดรูว์ บูเดมัน ได้รับเหรียญปฏิบัติงานยอดเยี่ยม การรบที่ฐานที่มั่นคิตติ้งทำให้มีการมอบเหรียญเชิดชูเกียรติให้กับทหารที่มีชีวิตอยู่สองนายเป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบ ปี แด่ผู้ที่เสียชีวิต ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนจบ ถ้าผมสปอยผิดพลาดประการใด หรือพูดชื่อตัวละครผิด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกัน แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า ส่วนวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ